ถ้าเราถอดปลั๊กตัวนี้ออกล่ะ ไฟจะยังออกไหมนะครับ สตาร์ทไฟออกหัวเทียนไหม ออกนะครับผม คือ ต่อให้เราไม่เสียบเนี่ย มันก็ต้องออกนะครับ มันก็ยังออกอยู่ เดี๋ยวต่อมาดูว่า เราไม่ใส่ปลั๊กตัวนี้ไฟหัวเทียนออก จะสตาร์ทติดไหม น้ำมันจะจ่ายไหมนะครับ เดี๋ยวใส่หัวเทียนเข้าไปนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เสียบนะครับ อ่ะ สตาร์ทติดหรือเปล่า ติดนะครับผม ไม่ได้ใส่ก็ติดนะครับ ถ้าใครไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์นะเรามาดูเครื่องมือนะครับ ติดหรือไม่ติดเรามาดูตรงนี้นะ เครื่องมือไม่หลอกใครนะครับ ดูเครื่องมันติดนะครับ เห็นไหม เครื่องมันติดอยู่ การฉีดน้ำมันก็ยังฉีดอยู่ TPS จะเป็นศูนย์นะครับ เพราะเราไม่ได้บิด หรือบิดไม่ได้ หรือไม่ได้เสียบนั่นเอง เนี่ย ต่อให้เราบิดได้ บิดได้ก็วอดนะครับ นะ สตาร์ทติดบิดได้อยู่นะครับ แต่ว่ามันไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ มันไม่สมบูรณ์เท่าไหร่